สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กก็อยู่ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ จะมาแนะนำนะคะ ร้านที่น่าสนใจ อันนี้มันจะเป็นร้านน้ำชา
ครับน้ำพวกเบสนมกับเบสน้ำนะครับ เบสนมเนี่ย ถุงหนึ่ง
เดี๋ยวมียังไงบ้างนะคะเดี๋ยวพี่อธิบายเลย
ครับ เบสนมเนี่ยจะมี ชานมไต้หวัน ชาไทย
ค่ะ
นมมะพร้าว
ค่ะ
ชาเขียวนะครับ พวกนี้คือชงน้ำร้อน
ค่ะ
ถุงหนึ่งที่พี่ยาขายอยู่ 120 บาทเนี่ย
ค่ะ
ชงได้ 2.5 ลิตร
อืม
นะครับ ชงน้ำร้อนแล้วก็ ถามว่าต้นทุนต่อแก้วเนี่ย 16 ออนเนี่ยตกแก้วหนึ่งแค่ 10 บาท ใครซื้อผงไปชง
อ่ะอย่าง อ่ะเดี๋ยวขอดูตัวผงเลยนะเอามาดูตัวผงเลยแล้วกัน
ยินดีครับ
ก็คือจะมีเป็น
มัทฉะลาเต้
ค่ะ
โกโก้
ค่ะ
นะครับ ชาไทย นะครับ ตอนนี้แล้วแต่ เบสนมเนี่ยเราผสมน้ำใช้ผสมน้ำร้อนนะครับ ได้ 2 ลิตรครึ่ง
ค่ะ
ราคาต่อหน่วยเนี่ยเวลาชงเสร็จแล้วเนี่ยลิตรหนึ่งตกลิตรละ 48 บาท
ค่ะ
ต่อแก้ว 16 ออนใช้ 200 ซีซีเพราะฉะนั้นต้นทุนต่อแก้วเนี่ยแค่
อืม
10 บาท ไม่รวมแก้วไม่รวมน้ำแข็ง
อืม ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าจะซื้อไป ชงใส่อะไร ใส่ขายเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยต้นทุนแค่ 10 บาท
อันนี้ถามนิดนึงว่าไม่มีนมในนี้ใช่ไหม
มีครับ
อ๋อผสมนมเรียบร้อย
ใช่ครับนม
ผสมผสม
แล้วมีชาเขียวไหม
มีครับ
อ๋อทุกอย่างผสมเรียบร้อยไปชง
ผสมเรียบร้อยเลยครับเติมแค่
อืม
ดื่มอย่างเดียว
น้ำร้อนอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้วนะครับ
จ้าจ้า
ต้นทุนของลูกค้าคือ 10 บาทนะครับ
ค่ะ
ค่าแก้วบาทกว่าน้ำแข็งรวมกันไม่เกิน 2 บาท
อ๋อผสมเรียบร้อย
ลูกค้าขายส่วนใหญ่ ร้านชานมก็จะขาย
ค่ะ
70 เราไปขายตลาดร้านอาหารก็ 20
แล้วหวานน้อยหวานมากคะ
ค่ะ
อยากหวานน้อยก็เติมน้ำให้เพิ่มขึ้น
อื
อ๋อค่ะ
ม
อยากหวานมากอีก
อ๋อมันอยู่ที่เรา
ก็ลดน้อยลงแต่ถามว่า
น้อย
standard ที่เราชงมาเนี่ยถือว่าเข้มข้นแล้ว
ค่ะ
ครับ นี่คือ base นมนะครับตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่า
จ้าจ้า
base น้ำ
เออ
base น้ำเนี่ยคือถุงหนึ่งเนี่ยสามารถชงน้ำเย็นนะครับ
จ้า
น้ำปกติเลยได้ 5 ลิตร
ค่ะ
อืม
ห่อหนึ่งที่ร้านพี่ยาเนี่ยขายอยู่100 บาท
อืม
ตกลิตรหนึ่ง20 บาท
ค่ะ
20 บาท200 ซีซีใส่แก้ว 16 ออนเนี่ย ได้ 5 แก้ว
อืม
เพราะฉะนั้นต่อแก้วต้นทุนจะเหลืออยู่แค่ 4 บาท บวกน้ำแข็งบวกแก้วก็ไม่เกิน 6 บาท
อืม
อืม
ตอนนี้ลูกค้าไปขายที่ร้านพิยาขายปลีกเนี่ย15 บาท
ค่ะ
ลูกค้าไปขายหน้าร้าน 15 บาทกำไรแก้วหนึ่งประมาณ 10 บาท
อันนี้พี่ยาขาย100แต่อันนี้
ใช่ครับนี่ 100 base นมนี่ 120ใช่ครับ
อ๋อถ้านม120
ไปชงได้ทั้งหมดกี่แก้วนะถ้าเท่าอันนั้น
ตัวไหนครับ
ไอตัวขวด ไอ้ที่เป็น
แก้วหนึ่งใช้200 ซีซี
อ่า
นะ1 ลิตรเนี่ยได้5แก้วนะครับ1 ลิตรได้5แก้ว
ค่ะ
ถ้านมลิตรละ48หาร5ก็ แก้วละ10 บาท
ค่ะ
นะถ้าน้ำลิตรละ20นะครับ5แก้วเหมือนกันแก้วละ4
อืม
บาท
ค่ะ
ครับ
มันคุมต้นทุนได้ชัดมากนะ
ถูกมาก ได้หมดครับ สามารถเก็บได้ในตู้เย็นเนี่ย5 วันไม่เสีย
ค่ะ
ในกรณีขายไม่หมดนะครับ
ค่ะ อย่างตอนเนี้ยถ้าเผื่อว่าที่เอามาขายตัวไหนที่ลูกค้า
ครับ ขายดีมากครับวันนี้
ขายดีสุด
ชง4 รอบแล้วมั้งครับ 3-4 รอบทั้ง2อย่างทั้งชาไทยกับ ชานมไต้หวัน
ค่ะ
ลูกค้าอยาก อร่อยเพิ่มขึ้นลูกค้าคนจีนเขาจะกินเป็นนมมะพร้าวนะฮะ
ค่ะ
เอานมมะพร้าวใส่ก้นแก้วแล้วก็เติมตัวนี้เข้ามามันมีกลิ่นมะพร้าวและเป็น layer 2สี
อืม
สีขาวกับสี ชานม
อืม
จะสวยขึ้นครับในคาเฟ่ขาย80ขึ้นไปครับไปดูได้ครับ
ค่ะ โอ้โฮเอาไปทำราคากันได้ทุกร้านเลยนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบบว่าไปต่อยอดธุรกิจได้จริงๆด้วยนะตัวนี้นะ
ง่ายมากเลยครับทำง่ายชงน้ำร้อนอย่างเดียวไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยครับ
ค่ะ โอ้โฮถูกมากเลยนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์แนะนำเลยนะของที่ตลาดพี่ญาคนรุม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าบอกว่าจะมาซื้อก็คือต้องมาที่ตลาดพี่ญาคนรุมเท่านั้นเลยเหรอ
ถูกต้องครับ สร้างอาชีพสร้างเงินให้ทุกคนได้
ค่ะ
ครับมาแล้วไม่ผิดหวังกลับไป
อา ค่ะมานะคะตลาดพี่ญาคนรุมนะคะสร้างงานสร้างอาชีพได้จริงๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ